ข้อต่อไปนะกราบนมัสการพระอาจารย์เวลาเราทำสมาธิร่างกายเราเกิดอาการปวด เช่นปวดหลังปวดเอวจนทนไม่ไหวจะมีวิธีแก้อย่างไร นมัสการด้วยความเคารพ ไอ้การนั่ง มันก็มีความปวดเมื่อยเป็นของธรรมดา เรามาพิจารณาดูว่าตัวของเรานั้นเราทำด้วยเนื้อหนังเอ็นกระดูก ครูบาอาจารย์หรือผู้อื่นตลอดจนกระทั่งพระพุทธเจ้าท่านก็ทำด้วยเนื้อหนังเอ็นกระดูก ท่านไม่ได้ทำด้วยเหล็กด้วยไม้มาจากไหน เพราะนั้นเมื่อเรามีความเจ็บปวดทำไมท่านเหล่านั้นไม่มีความเจ็บปวดเล่า เมื่อเรามีความเจ็บปวดท่านเหล่านั้นก็ต้องมีความเจ็บปวด แต่ทำไมท่านเหล่านั้น ทำไปได้อยู่ได้แล้วเฉพาะเราเหรือจะทำไม่ได้อยู่ไม่ได้ เพราะนั้นเบื้องต้นสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น ท่านบอกขันติความอดทน ความอดทนนั้นต้องเป็นสมบัติของนักปฏิบัติเป็นเบื้องต้นถ้าหากไม่มีความอดทนแล้วทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จ เล็กๆน้อยๆมันก็ไม่สำเร็จอย่าว่าแต่ใหญ่โตเลย เพราะนั้นพื้นในเบื้องต้นนั้น ต้องใช้ขันติความอดทนเป็นเบื้องต้น เมื่อเรามีขันติเราก็พอที่จะต่อสู้ไปได้ แม้ถึงที่สุดเราจะต่อสู้จนเราจะทนไม่ไหวก็ตาม ในใหม่ๆเราก็อาจจะทนไม่ได้ มันก็มีการเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง เปลี่ยนท่าบ้างมันก็พอผ่อนคลายไปได้ แต่อย่าเปลี่ยนแบบคนมักง่ายนิดๆหน่อยๆก็เปลี่ยนแล้วอันนั้นมันทำเป็นอะไรทำให้เป็นคนจับจด จับอะไรทำอะไรไม่จริงไม่จัง เพราะนั้นการจะเปลี่ยนนั้นมันต้องถึงที่สุด เอาไม่ไหวจริงๆก็เปลี่ยนแต่เมื่อเรามีพื้นฐานของของขันติความอดทน เมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆต่อไปเมื่อเรารู้จัก ในด้านการพิจารณาทางด้านปัญญา ปัญญานี่แหละจะไปชำระ จะไปแก้ไขไอ้ความเจ็บปวด ทั้งหลายให้หมดสิ้นไป แม้ความเจ็บปวดนั้นไม่หมดสิ้นไปจากร่างกายนี้ก็ตาม แต่ความเจ็บปวดนั้นก็ไม่สามารถครอบงำใจ เพราะใจดวงนี้ไม่ได้ไปยึด ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นในความเจ็บปวดนั้นว่าเป็นเราเป็นของของเรา เราไม่ได้ไปไปตั้งความปรารถนาว่าเราไม่ต้องการหรือเราต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะนั้นมันมีก็สักแต่ว่ามีแต่ไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตเมื่อจิตไม่ได้เข้าไปข้องแวะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากจิตไม่ได้เข้าไปข้องแวะนั่นน่ะแม้มันมีก็ไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิต แต่ถ้าจิตเข้าไปข้องแวะแล้วมันก็ไปปรุงแต่ง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ต้องการอย่างนี้ไม่ต้องการอย่างนั้นมันก็เลยครอบงำจิต ดวง ทั้งดวงเป็นไฟไปทั้งดวงเลย มีแต่ความทุรนทุรายมีแต่ความหงุดหงิดมีแต่ความฟุ้งซ่านมีแต่ความวุ่นวาย เพราะนั้นที่ทนไม่ไหวที่ทนไม่ได้มันทนไม่ได้อยู่ที่จิตนี้ เพราะนั้นนักปฏิบัตินี่ พอปฏิบัติไปถึงถึงถึงปัญญาแล้วมันจะรู้จักพิจารณาคลี่คลาย ถึงเวทนาความเจ็บปวดที่มันครอบงำจิตนะ เราจะเข้าไปดูเข้าไปพิจารณาอาการเวทนา ว่าอาการเวทนานั้นมันมีลักษณะอาการหน้าตาอย่างไรดูมันจนละเอียดนั่นแหละไม่ต้องการให้มันหายหรือไม่หายทั้งนั้นแหละแต่ต้องการรู้ว่าตัวจริงแท้ของมันเป็นอย่างไร เมื่อเราหมั่นพิจารณาแยกแยะคลี่คลายเข้าไปดูตัวเวทนาจริงๆจนกระทั่งชัดเจนด้วยปัญญาของเราแล้ว เราก็ย้อนเข้ามาดูตัวผู้รู้ผู้รู้ที่ดูเวทนาที่รู้เวทนานั่นแหละ ไอ้ผู้รู้คือจิตดวงนี้น่ะมันมีเวทนาอยู่อยู่ไหม มีอาการอันนั้นอยู่ไหมมันเป็นอาการอันนั้นไหม ไอ้รู้มันก็สักแต่ว่ารู้มันไม่มีอาการอันนั้นไอ้อาการอันนั้นมันก็ไม่มีตัวรู้อยู่ในตัวของมันมันมีแต่อาการของมันเหมือนกับเราดูกองไฟ เราดูกองไฟลักษณะไฟที่มันลุกโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะไปอย่างนั้นน่ะ มันจะพลิกแพลงอย่างไรวูบวาบอย่างไรก็ตาม ไอ้กองไฟจริงๆแล้วเขาไม่ได้ร้อน เขาเป็นอาการธรรมชาติอันหนึ่งของเขาปัดแกว่งไปอย่างนั้นเอง แต่เราเข้าไปจับกองไฟเนี่ยเราเป็นผู้ร้อน แต่ถ้าหากเราไม่จับกองไฟแหละเรานั่งดูกองไฟเรารู้อยู่กองไฟเห็นอยู่กองไฟ แต่เราก็ไม่ร้อนกองไฟเขาก็ไม่ร้อน เราก็รู้อยู่ฟ้าว่าไฟไฟมันก็ไม่ได้รู้อยู่แต่ว่ามันเป็นไฟแหละแต่มันเป็นเช่นนั้นเอง เวทนาความเจ็บปวดนั่นก็เช่นกัน พอถึงที่ถึงปัญญาแล้วท่านจะรู้จักคลี่คลายแยกแยะให้เห็นเทียบเคียงกันว่า เวทนานั้นเป็นเวทนา กายนั้นก็เป็นกาย กายก็คือตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะกายนี่ก็เป็นกายไม่ใช่เวทนาเวทนาก็ไม่ใช่กาย จิตคือผู้รู้มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่กาย ไม่ไม่ใช่เวทนา ธรรมก็คือเรื่องราวเรื่องราวต่างๆที่ยินดีหรือยินร้าย ชอบหรือชัง ไออารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นเรื่องราวต่างๆอันหนึ่งมันมีแต่เกิดกับดับเกิดกับดับเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาแยกแยะเข้าไปในสติปัฏฐานทั้งสี่ กายเวทนาจิตธรรม เราก็เห็นชัดเจนว่ากายก็เป็นกายเวทนาเป็นเวทนาจิตเป็นจิตธรรมเป็นธรรม เพราะนั้นส่วนใดมันปรากฏส่วนใดมันสะเทือนอีกส่วนนึงจะไม่สะเทือนด้วย นั่นคือนักปฏิบัติที่เข้าไปพิจารณาทางด้านปัญญาแล้ว แต่ในเบื้องต้นสำหรับพวกเราพื้นๆเราก็ให้พากันใช้ขันติไปก่อน เมื่อใช้ขันติเป็นพื้นฐานไปเบื้องต้นแล้วต่อไปการปฏิบัติของพวกเรามันก็ก้าวหน้าก้าวหน้าไปเรื่อยเหมือนกับเด็กที่เขาเรียนหนังสือ เขาเรียนหนังสือตั้งแต่อนุบาลเขียนกอไก่ล้มลุกคลุกคลานไปแต่เขาก็เขียนไปเรื่อยๆตั้งแต่กอไก่นั่นแหละ เมื่อไม่หยุดไม่หย่อนต่อไปเขาก็สามารถเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยได้ พวกเราก็เช่นกันตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานเนี่ยนั่งหน่อยก็ปวดนั่งหน่อยก็โอยนั่งนิดก็โอยแล้ว ก็ใช้ขันติไปเป็นเบื้องต้นซะก่อน ก็คงจะเข้าใจนะข้อนี้
ท่านพระอาจารย์หรือเปล่า
อ๋อได้ก็บอกแล้วว่านั่งยังไงสบายให้นั่ง ไม่มีจำกัดแต่ว่าในขณะที่เรานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นความงามเป็นความพร้อมเพรียงกัน เหมือนจะมานั่งขัดสมาธิเท้าขวาวางทับเท้าข้างซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย มันเป็นความพร้อมเพรียงกับเป็นความงามอันหนึ่ง เหมือนกับความเป็นความเรียบร้อยนั่นอยู่ในคณะ แต่เมื่อเราปฏิบัติของเราเองแล้ว เราจะอยู่ท่าไหนอิริยาบถไหนก็ภาวนาได้ทั้งนั้นแหละจะอยู่ในห้องน้ำห้องส้วมกำลังขับถ่ายก็ภาวนาได้ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออกเว้นแต่นอนหลับเท่านั้น ไม่ได้เจาะจงอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับว่า ทหารที่เขายืนเขาไปเขาฝึกในการรบอยู่ในกรมในกอง เขาก็มีท่ามีทางพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่ท่าจับปืนท่ายิงท่าแทงท่าอะไรต่ออะไรท่านั่งท่าอะไรต่ออะไรเป็นจังหวะจะโคน พร้อมเพรียงกัน แต่ถ้าทหารออกสู่สนามรบเนี่ยนะ เขาไปเอาขั้นตอนเรียงระดับจัดขั้นตอนอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปสู้ข้าศึกก็ตายก่อนนะ แต่ทหารที่จะรบได้อย่างคล่องแคล่วชำนิชำนาญอยู่ในสนามก็เพราะเขาได้ฝึกอยู่ในอยู่ในกรมในกอง เพราะนั้นเมื่อเขาเข้าเข้าสนามแล้วเอาความคล่องแคล่วของเขา ความถนัดความสะดวกความคล่องแคล่วของเขาในขณะนั้น แต่อยู่ในกรมในกอง เขาก็มีความพร้อมเพรียงมีมีท่ามีทาง อันนี้ก็เช่นกัน เมื่อเรามาอยู่ในที่ประชุม มันเป็นการฝึก เพื่อทำความเข้าใจ ในด้านการปฏิบัติ มันจะมีความพร้อมเพรียงกันความงามเมื่อเราจากไปแล้ว เราไปปฏิบัติด้วยตัวเราเองเหมือนกับเราอยู่ในสนามรบ เอาความคล่องแคล่วชำนิชำนาญ ของเราความสะดวกของเราเป็นเกณฑ์ มันทำได้ทั้งนั้นทุกท่าทุกอิริยาบถ มันมัน มันขึ้นอยู่กับจิตของพวกเราเองว่ามีสติหรือไม่ สติคือความระมัดระวังรักษาจิตนั่นแหละคือความเพียร ส่วนอิริยากิริยานั้นก็เป็นเพียงกิริยาอันหนึ่งเท่านั้น เออ ไม่ว่าเราจะนั่งเก้าอี้เราจะนั่งยืดแข้งยืดขาเราจะนั่งบันไดเราจะนั่งที่ไหน ได้หมดเราจะเดินตรงไหนได้หมดขอให้มีสติเท่านั้น นี่แหละเข้าใจนะ เออว่าเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวให้แต่นั่งกับพื้นเนี่ยปวดหลังจะตายนั่งเก้าอี้ไม่ได้เหรอไปที่นู่นดีกว่าที่นู่นเขาให้นั่งเก้าอี้นะ โอ้ยมันนั่งยังไงก็นั่งได้แหละนั่งก็ไปเถอะขอให้มีสติ ถ้านั่งแบบไม่มีสตินั่งจนเป็นลิงก้นด้านมันเป็นไม่ได้อะไรเลย เออเท่านั้นแหละ